สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับหลักร้อยสูตรที่3นะครับผมเป็นสูตรที่3นะครับแนวทางย้อนหลัง 10 งวดดูไปพร้อมๆกันหรือว่า 11 งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ11 งวดนะครับผม11 งวดดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็สูตรในการคำนวณก็จะใช้หลักร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่2นะครับ นะ2ตัวนะครับผม2ตัวก็คือ101 102นะครับผม1ธันวาครับผม37เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก9 9 4หลักร้อยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา16ธันวา07เป็น7ได้7เป็นเลขดับออก3 0 3หลักร้อยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มา30ธันวา3 8 11ได้1เป็นเลขดับออก6 2 8หลักร้อยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มา17มกราคม3 8 11ได้1เป็นเลขดับออก3 9 5หลัก10เป็นเลข3เอ้ยหลักร้อยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับแล้วก็วันที่1กุมภาดูเลยนะครับผม ก็จะได้63นะครับผม639นะครับได้9เป็นเลขดับออก307หลักร้อยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มา16กุมภา62เป็น8ได้8เป็นเลขดับออก603หลักร้อยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา1มีนา8 3 11ได้1เป็นเลขดับออก5 3 8หลักร้อยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มา16มีนาครับผม28นะครับผม28เป็น10นะครับผมได้0เป็นเลขดับออก4 2 2หลักร้อยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา1เมษายน09เป็น9ได้9เป็นเลขดับออก2 7 0หลักร้อยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มา16เมษายน72เป็น9นะครับผมได้9เป็นเลขดับออก7 8 7หลักร้อยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มาแล้วก็วันที่2พฤษภานะครับผม10เป็น1ได้1เป็นเลขดับนะครับผมได้1เป็นเลขดับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ